งานฉลองเปิดวัดใหม่ งานบุญกฐินสามัคคี งานลอยกระทงของวัดพระเชตุพนกรุงปารีสหรือ Wat Pho Paris วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่พี่น้องชาวไทยในฝรั่งเศสมาเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีไทยร่วมกัน พร้อมร่วมบุญใหญ่กฐินสามัคคีประจำปี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก ได้รับการสนับสนุนร่วมกับองค์กร ชมรม สมาคม ห้างร้านต่างๆ ประกวดนางนพมาศ หนูน้อยนพมาศ พร้อมถ้วยรางวัล สายสะพายอันทรงเกียรติ การประดิษฐ์กระทงเข้าชิงรางวัลประเภทสวยงามและสร้างสรรค์ ในงานมีกระทงหลากหลายแบบมาจำหน่าย จัดทำโดยจิตอาสาพี่น้องชาวไทยในฝรั่งเศส ให้เลือกซื้อกันตามอัธยาศัย การแสดงรำไทย รำวงลอยกระทง การร้องเพลง อย่าลืมติดพกนำเงินสดมาร่วมสอยดาว และก็แวะไปชิมอาหารไทยในบูธต่างๆด้วยนะคะ
Bonjour à tous, je m'appelle Amy Guérard. ดิฉันชื่อเอมี่ เกราร์ดดิฉันมีความยินดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมงานลอยกระทงของปีนี้นะคะ เป็นตัวแทนประกวดนางนพมาศอยากจะให้ทุกๆคนได้มาร่วมงานกัน และได้แต่งตัวชุดไทย สนับสนุนวัฒนธรรมไทย แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิมลรักษ์ทุนสตรอปผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ในครั้งนี้ดิฉันเป็นผู้จัดการกองประกวด อยากจะขอเรียนเชิญให้ทุกท่านใส่ชุดไทยมาประกวด มาร่วมงานด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ Bonjour à tous แอล จุฑาทิพย์นะคะ รู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ว่าได้เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ร่วมตัดสินนางนพมาศด้วยนะคะ 12 พฤศจิกายนขอเชิญเพื่อนๆ พี่น้องชาวไทยทุกคนร่วมกันใส่ชุดไทยแล้วก็มาร่วมงานมาร่วมสนุกกัน แล้วเจอกันในวันงานค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Je m'appelle Mélanie, j'ai 17 ans et je suis une candidate du concours des Fêtes de lumière thaïlandaises. Les costumes que nous allons porter, ce sont les coutures thaïlandaises que toutes les candidates de tout âge vont porter avec nous afin de célébrer cette fête et également de partager ce moment avec vous.
เพื่อเป็นการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศ ขอเชิญทุกท่านแต่งชุดไทยมาร่วมงาน ขอขอบคุณภาพการสวมใส่ชุดไทย บ่งบอกความเป็นไทย จากนักแสดงชาวไทยทุกๆท่าน แม้ว่าจะไม่ได้มาร่วมงานด้วยตนเอง แต่ส่งใจมาช่วยประชาสัมพันธ์งานบุญ งานลอยกระทงในครั้งนี้ เพื่อสานต่อสืบทอดวัฒนธรรมไทยได้อย่างงดงาม แล้วอย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนี้ มาพบกันที่ Wat Pho Paris ค่ะ